สวัสดีครับ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับ ที่เราได้พูดเรื่องของอาหารป้องกันโรคนะครับ แต่วันนี้เราก็จะขอนำเสนออาหารที่เสี่ยงนะครับ ที่จะทำให้เกิดโรคนะครับ โดยข้อมูลมาจากแหล่งเดียวกันนะครับ ก็คือโรงพยาบาลจุฬานะฮะ โดยศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑานะครับ อาหารที่ควรงด แล้วก็ อาหารที่ควรงดหรือเลี่ยงนะครับ ประเภทแรกก็คือพวกน้ำอัดลมนะครับ น้ำอัดลม พวกชาเขียวชาขาวนะฮะ พวกน้ำผลไม้ที่อยู่ในกล่องนะครับ พวกนี้จะมีน้ำตาลปริมาณที่ค่อนข้างจะสูง ก็จะทำให้สมองฝ่อเร็วนะครับ อาหารประเภทที่สองก็คือพวกแป้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแป้งมัน แป้งมันเทศ มันสำปะหลังนะครับ มันฝรั่งนะครับ พวกนี้จะทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินนะครับ ก็สืบเนื่องมาก็จะทำให้เป็นเบาหวานนั่นเองนะครับ ประเภทที่สามก็คือพวกเนื้อแดงนะ เนื้อแดงเนื้อวัว พวกนี้จะทำให้เกิดสารพิษต่อระบบเส้นเลือดนะครับ ประเภทที่สี่ก็พวกของหวานเครื่องในสัตว์นะครับ หนังเป็ดหนังไก่หนังหมู ทำให้มีภาวะเสี่ยงต่ออัลไซเมอร์นะครับ ก็คือการหลงลืมอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่จะขาดเสียไม่ได้ก็คือต้องออกกำลังกายนะครับ ถึงแม้ว่าจะกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ แต่เราก็ต้องออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ อย่างน้อยๆก็วันละครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ การออกกำลังกายนี้มีประโยชน์ต่อระบบหลอดเลือดแน่นอนนะครับ ทำให้การที่เราทำให้มีหัวใจเต้นเร็วนะครับ ก็จะทำให้ระบบหลอดเลือดเนี่ยมีการยืด ยืดหรือว่าหดตัวนะครับ เป็นแบบมีความยืดหยุ่นนะ เหมือนเหมือนหลอดเลือดได้ออกกำลังนะครับ ก็จะลดความเสี่ยงต่อหลอดเลือดเปราะแตกง่ายนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กระจ่างส่องนำทางสัญจร คิดถึงนางฟ้าอรชร ป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยัง แสงจันทร์นวลใหญ่ข้าจอมจมอยู่ในภวังค์เรไรเสียงไพ่แววดัง ยิ่งฟังยิ่งเหงาจับใจ คิดถึง เดินทางกลางเถื่อน กลางหมู่เดือนและหมู่ดาว แงนมองฟ้านั่งมองหาเงา ของเยาวมานอยู่ในสายลม